ลดแรงอีกแล้วไฟไลน์ซักผ้าเข้มข้นซื้อ 1 แถม 1 ของเรื่องเลยคือเดินเข้าเซเว่นแล้วเห็นไฟไลน์เขาจัดโปรโมชั่น
เรื่อง
1 แถม 1 ยังมีให้เลือกซื้อตั้ง
แถม
5 สูตรเลย สูตรแรกไฟไลน์ Natural Origin พลังซักล้ำลึกจากธรรมชาติถึง
มี
98%อ่อนโยนมากสะอาดขจัดคราบติดแน่นแถมยังมีกลิ่นหอมจากธรรมชาติสดชื่นหอมสบายเหมือนอยู่ในสวนดอกไม้
ซัก สด
หรือจะเป็นไฟไลน์ออร์แกนิกอะโลเวล่า
มีส่วนผสมออร์แกนิกอะโลเวราจากธรรมชาติ
ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและยังมีกลิ่นหอมแบบอ่อนโยน หรือใครอยากจะขจัดคราบสกปรกฝังแน่นและฝุ่นมลภาวะก็ต้องจัดไฟไลน์โปรคีมี
เขา
FX เทคโนโลยีช่วยขจัดกลิ่นอับชื้นหอมสดชื่นยาวนาน 4 สัปดาห์ ใครชอบซักผ้ากลางคืนต้องถูกใจสูตรนี้ไฟไลน์
ไฟ
Midnight Wash สะอาดตัดขาดกลิ่นอับชื้นแม้ซักกลางคืนสะอาดละมุนเหมือนแป้งเด็ก
กลิ่นหอม
หรือไฟไลน์ Deluxe Perfume ก็เลิศนะสะอาดขจัดคราบติดแน่นไร้กลิ่นอับชื้นกลิ่นหอมหรูระดับเคาน์เตอร์แบรนด์และเขาเพิ่มปริมาณฟรี
เพราะ
40% ทุกสูตรนะ ซื้อ 1 แถมยังได้ฟรีมาอีกหนึ่งสะอาดหอมติดทนนานไร้กลิ่นอับชื้นแบบนี้ตุนด่วนคุ้มมากเวอร์นี้มีถึงวันที่
ถ้า โปน
22 พฤศจิกายนนี้ที่7-Eleven
พิกัด
ทุกสาขารีบตุนด่วน